เลือกสรรได้มองอีหลีเลยเนาะน่ะ
สวัสดีค่ะ
ก๊อกน้ำก็อยู่นั่น
อืม สบายแล้ว
ยอดเลย
ขึ้นได้บ่ล่ะพ่อ มื่นเด้อล่ะ
เอาต้มไก่มาเลยนะ
อุ้ยได้ตกใจ
กินข้าว
ต้มไก่มาแต่ไส
กินข้าวนำกันเด้อ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับ
ต้มไก่มาแต่
สวัสดีค่
คร
ไสอ้าย
ะ
ับ
ป๊าด
พากันมาแต่ไสคือได้ต้มไก่
แวะไปเล่นบ้านน้องบ้านพ้นดวนนี่แม่อยู่ใกล้ๆนะ
พู้นน่ะ
โอ้
ทางเข้ามาน่ะ
พ่อคำม่วนเลาพ่อ
บ้านโพนดวน
เลาได้อิหยังนั่น ต้มไก่ว่าซั้นจ้า
ได้ต้มไก่
สงอเมื่อน ต้มไก่เด้อพี่น้อง
ฮ้อนนอนหลับว่างั้นฮ้อนลุกขึ้นฮ้อน
พี่น้องอยู่ซุมื้อนี้ <coughs> เพิ่นเริ่มสิอันนี้แล้วเด้หนึ่งคือรอรอคลิปพ่อคำมอดในคอมเมนต์เนาะที่ไปเบิ่งรอคลิปพ่อคำมอดมาฮอดพ่อคำมอดหรือพ่อคำม่วนนี่เนาะ
อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือรอคลิป
รอเบิ่งรอเบิ่งสิเออ
<laughs> อืมรอเบิ่งพอเพิ่นเห็นปั๊บอุ้ยมาแล้วมาแล้วเพิ่นว่า
มาแล้วมาแล้ว
มาฮอดโดนแล้วบ่
มาฮอดแต่โดนแล้ว
ไปจอดซ้อมเพลงอยู่พุ่นล่ะ
แม่น
ซ้อมเพลงที่บอสหาให้น่ะ
อืม
เพลง
บ่ได้ฮ้องโดนแล้วเด้
เอาเอ่ยชื่อได้เดี๋ยวเนาะ
ได้
ที่พึ่งสุดท้ายนะครับ มีซิงเกิลของอาพ่อมอดนะครับ ตอนนี้ก็พอโจยมนินทร์ครับพ่อโจก็เป็นหาทรงเนื้อทรงหยังให้พ่อ
อืม
มอดนี่ซ้อมนะครับสิเข้าของอัดมือใดก็รอรอชมรอติดตามครับรอพ่อมอดท่องได้เลยแล้ว
อืม
<coughs> คิดว่าอีกบ่ดนครับ พี่น้องสิได้ชมผลงานเพลงของพ่อคำมอดนะครับ หรือพ่อคำม้วนในปกปกเทปปกไอ้อันนี้ก็สิเป็นคำม้วนเลยเนาะพ่อเนาะสิขึ้นชื่อเป็นคำม้วนเนาะ
เออ
ยอด
ผู้ใดโทรมาเนาะ
ใครโทรมาเนาะ
เตรียมอุปกรณ์
ได้ต้มไก่มาฝากกล่องเลยโอ้
ฮ้อน
ตุ๊ดพี่น้องสิตกใจแล้วไฟบ่มีเด้นี่แต่ว่า
แต่ว่าเปิดพัดลมได้ว่าติ
พัดลมปิด แม่น
มีแนวต่อขึ้นไปอีกว่า มีแนววางเทิงพัดลมขึ้นไปอีกว่าซั่น
<laughs>
รถอันนี้ก็เจ๋งได้ซุอย่าง
แม่นครบ
ครบเครื่อง
ครบจบใน
มัน มันระบบสองชั้นพู้นเนาะแม่ระบบสองชั้นพู้น
คันเดียว แต่ว่ารถรถรถโฟมอดนี่สามารถยกทรงขึ้นไปแล้วเฮ็ดเป็นห้องนอนเทิงเป็นได้เด้เนาะคือข้างใจนี่เนาะแม่นบ่เป็นข้างบนเป็นชั้นนอนไปเลยห้องแต่งตัวแต่งอะไรไปครบครบทุกอย่างนะครับนี่ถูกทรงเพิ่นก็ได้อยู่แล้วเป็นสี่ประตูนะครับเนาะ
อืม
อ่า
กินข้าวกินน้ำมันยังขอย่างเลยเนาะ
กินมาแต่บ้านเพิ่นแล้วล่ะเพิ่นต้มไก่สู่กิน
แล้ว
หนักเด้
ซักผ้าบัดนี้ก๊อกน้ำก็อยู่ใกล้ใกล้
ซักก็ซักอยู่เทิงนี่ก็ได้ซั่นบ่มีผ้าซักแล้วซักแล้วหมดแล้วเอามาซักไหม
ตักมาแล้ว
โอ๊ย มีแต่ผ้าคาคิงนี่อ้าย บ่ได้ยากบ่ได้ยาก
เออเป็นได้กระจกใหม่กระจกเป็นทรงวงกลมอย่างเท่เลยบัดนี้
ตั้งบ่อยู่เทิงบัดนี้เราก็เอาสายมาเสียบนั่งอาบเทิงนี้โลด
<laughs>
อ้า
นั่นนั่นจั่งซั้นแหล้ว
อ๋อ
ว
มันมื่นมันซัน
หล่อลื่น
รอหลายจนลืมติ
หล่อลื่น
<laughs>
เอ้ย
ตัวลำโพงก็บ่ธรรมดาเด้ตัวลำโพง
รับ รับเตียนเพิ่นอยู่
หลับหัวแต่สิหลับหัวแต่สิได้นอน
เราจะได้นอนว่างั้น แต่ลมก็บ่อย่างแรงเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้
โซลาร์เซลล์บ่จ้า
แม่น
อืม
ไฟชาร์จเต็มๆอยู่ได้สามสี่ชั่วโมงเปิดบ่มีสาย
เสียบจั่งใดจ้าพ่อ เสียบจั่งใด เอา เชื่อมกับตัวใด
นี่เด้แต่ว่ามันหลุดอยู่เดี๋ยวนี้มื้อนั้นหลังคามันปลิวออกนี่มันหักขาดอยู่นี่ทันได้ต่ออยู่นี่
อันนั้นชาร์จแบตเข้าได้เนาะตัวนั้น
<laughs> เขาหยุดดังแล้วเพราะว่าเด้อ
นี่แหล้วหม้องอาบน้ำ
<laughs> เขาหยุดดังคือผู้ใหญ่บ้าน
<coughs> ได้ติดตามพอหยุดบ่
ฮะ
เขาหยุดดังคือผู้ใหญ่บ้านดัง
ดังเด้อมื้อนี้
เป็นหยังอะ
ห้วยช่องใหญ่ เกือบ สามหมื่น แล้วดิคราวเดียว
เลาเฮ็ดหยัง
<laughs>
เฮ็ดหยังล่ะ
สถานที่นี่ล่ะ
เราหยอกกันกับผู้ใหญ่บ้าน
<laughs>
บ่
หยอกกันกับผู้ใหญ่บ้านหยอกหยอกซื่อๆดอกว่า
อ๋อ
จับมือกัน <laughs>
หยอก
โอ้ยผมกำลังเห็นอยู่หม้องนั้นเบิ่งเพิ่นแอมสังกะสีคือแอมลงไปคักแท้ แอมลงฮอดหนองสา
หยอกกับผู้ใหญ่บ้านติ
ครับ
หลังห้องน้ำพู้นน่ะ แม่นหมดสังกะสีน่ะ
ผู้ใหญ่บ้านดังจักผู้ใหญ่หยุดดังจักผู้ใหญ่บ้านดังบุ <laughs>
ความเห็นบ่ตรงกันติ
แม่น
โอ้ยนี่ต้องใส่ต้องซื้ออันนั้นมาใส่ใหม่แล้วบ่อันเนี้ยต่อมันแหมตอนนี้มันต่อเข้าบ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้เปิดสวิตช์ตัวนี้ไหม
สวิตช์มันอยู่หม้องใดล่ะ
อืมมีประตูนี่แหละแต่มันสิเป็นทางใต้เสียบไฟเลี้ยงไว้ก่อน
นี่ครับเป็นหม้อแปลงแต่นอกสวิตช์อยู่ฝั่งออกฝั่งที่
เปิดหรือยัง
อ้ายนั่นไฟฟ้า
ทางใต้ทางใต้ทางหลังทางหลังทางหลังพูน
นะครับ
ตั้งตั้งสุดใต้สุดเลยมันจะมีสวิตช์อยู่
รถคันนี้ไฮเทคคักเนาะ มีทุกอย่างอีหลี
เห็นไหมอยู่ทางใต้สุด
เปิดออกมานี่มีทุกอย่างเลยพร้อมใช้งาน
โอเคเปิดแล้วครับ
อ่าโอเคติดแล้วนี่แหละตัวนี้แหละคอยซักผ้าอยู่ต้มไก่
โอ้เย็นครับพัดลมเย็นเที่ยวเที่ยวเจ้าเจ้าเลย
ฟังไปฟังมาก็ม่วนได้ละเพลงก็ได้
นั่นนะครับเอาจากทอนน้อยๆเพิ่นเพิ่นให้
บ่ว่าเพิ่นอนุญาตให้อืม
แม่นนี่แล้วผมคาดว่าพี่น้องก็อยากอยากฟังอยู่แต่ว่าก็อดใจรอ
ได้อยู่แต่ว่าบ่เอาหลาย
หรือสิเอาจักท่อนประหารจักน้อยหนึ่ง
ปานถูกไฟช็อตชีวิตดับมอดจอดป้ายน้ำตา ความจนไล่ลาจริงไล่ขาโอ้ยอิหยังวะ
นี่น้อยเดี๋ยวโอเคครับ
ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาส่ำนี้ล่ะ
นี่แหละเอาไว้อุบไว้ก่อนเอาไว้ถ้าฟังเต็มๆนี่
นี
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยโอเค
่
ปานถูกไฟช็อตชีวิต
เลย
ค่ะพี่น้อง
ดับมอดจอดป้ายน้ำตา
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวทูลสาวจอยแหน่เด้อค่ะ
โอเคครับพี่น้อง
นั่นล่ะ
นี่แหละครับสมีแหละพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยฟังต่อ